องค์กรคุณธรรมนำความรู้สู่มาตรฐานสากล โรงเรียนวังชิ้นวิทยาเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลางประจำอำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ ตั้งอยู่เลขที่ ห้าศูนย์แปด หมู่ แปด ตำบลวังชิ้น อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ บนพื้นที่ เจ็ดสิบห้า ไร่ ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน เป็นอักษรย่อ วย ซึ่งหมายถึงวังชิ้นวิทยา ประดับด้วยองค์พระธาตุพระพิมพ์ อันเป็นพระธาตุประจำท้องถิ่นของอำเภอวังชิ้น และประดับด้วยคำขวัญของโรงเรียนที่กล่าวว่า หน้าที่ ซื่อสัตย์ ขยัน ประหยัด สีประจำโรงเรียน สีม่วงเหลือง สีม่วงหมายถึงความเข้มแข็ง ความอดทน สีเหลืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียน แปดร้อยเจ็ดสิบหก คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ห้าสิบห้า คน บริหารงานโดย นายสวัสดิ์จิตประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงเรียนวังชิ้นวิทยา นายสอนรักพลาเมธากูล รองผู้อำนวยการโรงเรียนวังชิ้นวิทยา สนับสนุนการบริหารงานของโรงเรียน โดยผู้ช่วยรองผู้อำนวยการ ห้า กลุ่มงานดังนี้ กลุ่มบริหารงานวิชาการ นางสาวอัศดาพรธีรกุล กลุ่มบริหารงานทั่วไป นายพนมหลวงสุ กลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน นาย khemmarat wallungka กลุ่มบริหารงานงบประมาณ นางสาววัลลภามณีจร และกลุ่มบริหารงานบุคคล ว่าที่ร้อยตรีสงกรานต์ตาชื่น โรงเรียนวังชิ้นวิทยาได้ขับเคลื่อนการพัฒนาสถานศึกษา สอดคล้องกับแนวทางของโรงเรียนมาตรฐานสากล โดยมีหลักสูตรของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ชุมชนและท้องถิ่น มีกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่เสริมสร้างความดี ให้นักเรียนบรรลุคุณธรรมเป้าหมาย รับผิดชอบ พอเพียง จิตอาสา และมีคุณภาพเทียบเคียงมาตรฐานสากลตามวิสัยทัศน์ องค์กรคุณธรรม นำความรู้สู่มาตรฐานสากล ดำเนินงานตามพันธกิจหลักขององค์กร ห้า ข้อดังนี้ หนึ่ง พัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรมจริยธรรม บรรลุคุณธรรมเป้าหมายความรับผิดชอบ พอเพียง จิตอาสา สอง พัฒนานักเรียนให้มีความรู้สู่ทักษะชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม พัฒนานักเรียนให้มีกิริยามารยาทงามตามวัฒนธรรมไทยเป็นแบบอย่างได้ สี่ ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ พัฒนานวัตกรรมด้วยดิจิทัลเทคโนโลยี และ ห้า ใช้กระบวนการบริหาร ดับเบิลยู ซี วาย เอส Model สู่ความสำเร็จ โดยการมีส่วนร่วมตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ใช้กระบวนการบริหารองค์กร ดับเบิลยู ซี วาย เอส Model เป็นกระบวนการหลักในการบริหารงานด้วยระบบคุณภาพ ซึ่งเป็นกระบวนการที่สำคัญในการผลักดันการพัฒนาคุณภาพของโรงเรียน สู่มาตรฐานสากล มุ่งเน้นผลการดำเนินการตามกลยุทธ์ขององค์กร โดยการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย เป็นกระบวนการนำองค์กรสู่ความสำเร็จ ผ่านเครือข่ายความร่วมมือประกอบด้วย ผู้นำระดับสูง ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง ภาคีเครือข่ายความร่วมมือ ในการร่วมพัฒนาองค์กรตามวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ของโรงเรียนสู่ความสำเร็จ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ และก้าวเข้าสู่การเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล World Class Standard School โรงเรียนวังชิ้นวิทยาพัฒนาองค์กรภายใต้ค่านิยม การจัดการเพื่อนวัตกรรม ซึ่งเป็นค่านิยมที่ใช้ในการขับเคลื่อนองค์กร นำวิสัยทัศน์ลงสู่พันธกิจและกลยุทธ์ เพื่อพัฒนาคุณธรรมทั้งองค์กร กำหนดคุณธรรมเป้าหมายประกอบด้วย ความรับผิดชอบ พอเพียง จิตอาสา มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีประสิทธิภาพ ก่อให้เกิดนวัตกรรม เอส ซี เอ็ม Model กระบวนการบริหารจัดการระดับชั้นเรียน สู่การพัฒนาคุณภาพนักเรียนที่ยั่งยืน ผ่านกิจกรรมคุณธรรมเป็นฐาน ในชั่วโมงเรียนที่ศูนย์ นำนวัตกรรม ซิกซ์ เอ พลัส พัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาที่สูงขึ้น สนับสนุนให้ครูจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning โดยการใช้ดิจิทัลเทคโนโลยี จัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Five Steps by วังชิ้นวิทยา School ส่งเสริมและพัฒนาครูให้มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ที่มุ่งเน้นการจัดการเรียนรู้เชิงรุก และมีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะการเรียนรู้และคุณลักษณะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ใช้หลักสูตรกระบวนการจัดการเรียนการสอน ไอ เอส ในการประกวดโครงงานสิ่งประดิษฐ์ นวัตกรรมของนักเรียน ส่งเสริมการผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ เพื่อให้นักเรียนได้คิดได้แสดงออกด้วยกระบวนการ Active Learning ตามความถนัดและความสนใจของนักเรียน ควบคู่ไปกับการดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ด้วยนวัตกรรม พาส Model รูปแบบการเรียนรู้สู่การพัฒนาสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน ในการสร้างความตระหนัก ปลูกจิตสำนึก การมีเจตคติที่ดีต่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมและพัฒนาภาคีเครือข่ายบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน โดยใช้ภาคีโมเดล เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย S Skill for Life เกียรติภูมิชาววัง ได้แก่ ภูมิธรรม ภูมิรู้ ภูมิฐาน ภูมิศิลป์ ภูมิสังคม ผ่านนวัตกรรมที่หลากหลาย เพื่อพัฒนาองค์กรสู่ความสำเร็จ ให้โรงเรียนวังชิ้นวิทยาได้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ องค์กรคุณธรรม องค์กรรักสิ่งแวดล้อม และองค์กรการมีส่วนร่วมตามวิสัยทัศน์ องค์กรคุณธรรม นำความรู้สู่มาตรฐานสากล ปัจจัยสำคัญที่ทำให้บุคลากรมีความมุ่งมั่นในการทำงาน เพื่อบรรลุวิสัยทัศน์และพันธกิจของโรงเรียนคือ การสร้างความผูกพันกับสมาชิกในองค์กร ด้วยการสร้างขวัญและกำลังใจเสมือนบุคคลในครอบครัวเดียวกัน ร่วมกับภาคีเครือข่าย ผู้ปกครองและชุมชน ให้มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการองค์กร เพื่อให้ภารกิจต่างๆสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ ผ่านนวัตกรรมที่หลากหลายในการบริหารงานขององค์กร ส่งผลให้โรงเรียนวังชิ้นวิทยาได้รับรางวัลต่างๆ นำมาซึ่งความภาคภูมิใจของชุมชน ดังนี้ โรงเรียนวังชิ้นวิทยาได้รับรางวัลเหรียญทองระดับภูมิภาค ในการคัดเลือกสถานศึกษาและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อรับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทสถานศึกษามัธยมศึกษาขนาดใหญ่ รางวัลดีเด่นลำดับที่หนึ่ง ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทมัธยมศึกษาขนาดกลางด้านวิชาการ ในโครงการประกวดหน่วยงานและผู้มีผลงานดีเด่น ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพท โอเบกอวอร์ดระดับภาคเหนือ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลเหรียญเงิน สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทมัธยมศึกษาขนาดกลาง ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ในโครงการประกวดหน่วยงานและผู้มีผลงานดีเด่น ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพท โอเบกอวอร์ดระดับภาคเหนือ โรงเรียนวังชิ้นวิทยา ได้รับเกียรติบัตรผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สูงกว่าระดับประเทศ สาม วิชา ในรายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแพร่ และได้รับเกียรติบัตรผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้ หกสิบห้า สูงกว่าระดับประเทศทุกรายวิชา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแพร่ โรงเรียนวังชิ้นวิทยา ผ่านการประเมินการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับ โอ บี คิว เอ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนวังชิ้นวิทยาได้เข้าร่วมการประชุมวิชาการและนิทรรศการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน และฐานทรัพยากรท้องถิ่น ระดับภูมิภาคครั้งที่ เจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยผู้อำนวยการสวัสดิ์จิตประเสริฐ ได้เป็นตัวแทนในการเข้ารับพระราชทานป้ายสนองพระราชดำริ ในการดำเนินงานตามโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งระดับเหรียญเงิน วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทการขับเคลื่อนกระบวนการนิเทศภายในโดยใช้นโยบายและจุดเน้นทางการศึกษาเป็นฐาน ประเด็นการใช้สื่อและเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ กิจกรรมการคัดเลือกผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสวัสดิ์จิตประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงเรียนวังชิ้นวิทยา ได้รับรางวัลผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีด้านการบริหาร ในโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับประเทศ ระดับดีมาก นางสาวกรกนกธรรมเมือง ได้รับเกียรติบัตรผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการจัดการเรียนการสอน ในโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับประเทศ ในระดับดี ผลสรุปหน่วยงานและผู้มีผลงานดีเด่นประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพท โอเบกอวอร์ดระดับชาติ โรงเรียนวังชิ้นวิทยาได้รับรางวัลเหรียญทองสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทมัธยมศึกษาขนาดกลางด้านวิชาการ นายสวัสดิ์จิตประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงเรียนวังชิ้นวิทยา ได้รับรางวัลเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาขนาดกลาง ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน นายสอนรักพลาเมธากุล ครูโรงเรียนวังชิ้นวิทยาได้รับรางวัลเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับมัธยมศึกษาตอนต้นในกิจกรรมนักเรียนด้านบริหารจัดการ และนายเมธาพัฒน์กิจธนาเสถียร ครูโรงเรียนวังชิ้นวิทยา ได้รับรางวัลเหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher ระดับมัธยมศึกษา กลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ผลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ จังหวัดน่าน โรงเรียนวังชิ้นวิทยาได้มีตัวแทนนักเรียนในการเข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ รวมทั้งสิ้น สามสิบสอง รายการ มีผลสรุปการแข่งขันตามระดับเหรียญดังนี้ หนึ่ง ระดับเหรียญทอง รวมทั้งสิ้น สิบห้า รายการ โดยมีรายการการแข่งขันการประกวดเล่านิทานคุณธรรม ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง สอง ระดับเหรียญเงิน จำนวนทั้งสิ้น สิบสาม รายการ สาม ระดับเหรียญทองแดง จำนวนทั้งสิ้น สาม รายการ และ สี่ เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน หนึ่ง รายการ นายจักรพงษ์ขืมจันทร์ นายวัฒนยูเรือนทอง และนายมงคลศักดิ์จันดวง ได้รับรางวัลชมเชยในกิจกรรมการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับภาคเหนือ โครงการพัฒนาเครือข่ายองค์กรแห่งการเรียนรู้ ด้านวิทยาศาสตร์สู่การต่อยอดระดับสากล ระดับภูมิภาค ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในผลงาน การศึกษาแขนกลด้วยระบบนิวแมติกส์ โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ครูผู้ฝึกสอน นายสอนรักพลาเมธากุล และนายอภิชาติสาเครือ นายชวันวิทย์จันทรานิทานศรี นายธนพลทองโส นายณัฐชัยจันตมะ นักเรียนโรงเรียนวังชิ้นวิทยา นางสาวอรุณวรรณเพิ่มลาภ และนายอภิชาติสาเครือ ครูที่ปรึกษานักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง ในการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เพื่อชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โครงการการแข่งขันวิทยาศาสตร์วิชาการครั้งที่สอง มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ นายวัฒนยูเรือนทอง นายอัครชัยเกียงจันทร์ นายจักรพงษ์ขืมจันทร์ นักเรียนโรงเรียนวังชิ้นวิทยา นายสอนรักพลาเมธากุล และนายอภิชาติสาเครือ ครูที่ปรึกษา ได้รับรางวัลชมเชยระดับเหรียญเงิน ในการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโครงการการแข่งขันวิทยาศาสตร์วิชาการครั้งที่สอง มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นายวัฒนยูเรือนทอง นางสาวชนาการอินทนิน นางสาวชนันชิดาติปมา นางสาวจุฑามณีกันจันทร์ นางสาวกัญญณัฐเครือวงกา และนางสาวรามรดาวงปินตา ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงประเภท Energy and Environment จากผลงาน The Pneumatic Robotic Arm แขนกล Pneumatics จากการประกวดรูปแบบออนไลน์ ในรายการแข่งขัน World Science Environment and Engineer Competition สองพันยี่สิบสาม จากประเทศอินโดนีเซีย และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ของโรงเรียนวังชิ้นวิทยา ได้ผ่านการคัดเลือกในการเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรี ของมหาวิทยาลัยต่างๆ รวมถึงการศึกษาต่อในสายอาชีพ ของวิทยาลัยชั้นนำต่างๆ ดังนี้